บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท เตรียมรับเงินภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม และนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการเร่งด่วน ให้ดำเนินการในรอบแรกภายในสิ้นเดือนธันวาคม 2567 นี้ ใครได้บ้างมีจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้า และอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ในการเดินหน้าเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนครัวเรือนละ 9,000 บาท ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่สอบถามเข้ามาในช่อง ในเรื่องของการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะครัวเรือนละ 9,000 บาท เมื่อไหร่จะได้รับเงิน และจะดำเนินการจ่ายเงินอย่างไร รอบแรกจะมีการจ่ายเงินภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ปภ.เปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดในการขอรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะครัวเรือนละ 9,000 บาท เข้ามาสู่ระบบแล้วตอนนี้จำนวนอยู่ที่ 700,000 ครัวเรือนค่ะ แล้วก็ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติตรวจสอบจากท้องถิ่นจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอแล้วก็จังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมและเตรียมที่จะจ่ายเงินรอบแรกภายในเดือนธันวาคม 2567 นี้ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์และก็วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 นะคะ 16 จังหวัดนะคะที่จะได้รับเงินรอบแรกภายในเดือนธันวาคมนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง เริ่มกันที่จังหวัดชัยนาท จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดกระบี่ จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดตรัง พัทลุง ยะลา สงขลา สตูล และก็สุราษฎร์ธานีซึ่งทางปภ.นะคะได้มีการประสานการทำงานอย่างใกล้ชิดกับ 16 จังหวัดข้างต้น และจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้รับเงินโดยเร็ว โดยมีการส่งข้อมูลล่าสุดวันที่ 20 ธันวาคม 2567 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาค่ะ แล้วก็มีประชาชนยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเข้ามาระบบตอนนี้ประมาณ 700,000 ครัวเรือน ซึ่งทางปภ.ได้มีการกำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอและก็จังหวัดเร่งตรวจสอบให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะทางปภ.จะนำส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารออมสินนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะซึ่งคาดว่าจะโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยภาคใต้รอบแรกได้ภายในเดือนธันวาคม 2567 นี้ และทางปภ.ขอย้ำนะคะว่า 16 จังหวัดได้มีการรับการจัดสรรในการช่วยเหลือเร่งดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือตามขั้นตอนแล้วก็หลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็ในส่วนของทางจังหวัดมีการประสานงานลงไปตามมติครม.ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2567 และประชาชนในพื้นที่ 12 จังหวัดภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราช นราธิวาสปัตตานีประจวบคีรีขันธ์ตรังพัทลุงยะลาสงขลาสตูลแล้วก็สุราษฎร์ธานีจะต้องเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในช่วงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไปเท่านั้นนะคะจึงฝากขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนรีบดำเนินการตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อยนะคะและจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ในส่วนของการดำเนินการในการลงทะเบียนผ่าน2ช่องทางค่ะแบบออนไลน์แล้วก็ยื่นด้วยตนเองนะคะในการยื่นคำขอในการรับสิทธิ์ขอความช่วยเหลือได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ประสบภัยค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากสำหรับปภ.เตรียมโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในเดือนธันวาคม 2567 นี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ